นะเผื่อว่าอาจจะเป็นแบบว่าลูกๆข้างบ้านอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะอยู่ข้างบ้านกันแต่แบบว่าไม่ได้รู้จักกันอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขอแนะนำนะคะ คนแรกก่อนนะคะอาจารย์บอมนะคะเป็นคนควบคุมและฝึกซ้อมนะคะทั้งวงของเราเลยนะคะ วันนี้โซโล่หลายเครื่องเลยรู้สึกจะเล่นยังไม่ครบด้วยนะคะใช่ไหมคะ วันนี้เอามาประมาณ100 กว่าเครื่องนะคะแต่ว่าเล่นไปเพิ่งจะ3ใช่ไหมคะ นะอีกท่านหนึ่งนะคะมือกลองของเราสุดหล่อชื่ออะไรนะคะ น้องหมูนะคะปรบมือให้น้องหมูหน่อยค่ะ แล้วก็มีมือกลองนะนี่เป็นกลองเขาเรียกว่ากลองอะไรนะคะอาจารย์บอม กองแต่งทิ้งนะคะ <laughs> กองแต่งทิ้งนะอันไหนขอเสียงหน่อยนะอ่ะยืนโชว์ตัวหน่อยนักดนตรีของเรานะน้องต้นนะคะ นี่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมอยู่เลยนะคะ แล้วก็ สุภาพบุรุษสุดหล่อที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ น้องหอยนะคะ ใช่ไหมคะเรียกชื่อถูกไหมคะ ช่วงนี้จะแบบว่าเกิดอาการแบงค์บ่อยเดี๋ยวเรียกชื่อผิดบอกได้นะคะมือแซกของเรานี่โหสุดยอดมากเลยนะคะ ถัดไปนะคะคนนี้เลยนะคะโอ้นี่คีย์บอร์ดเราก็ไม่ค่อยยิ้มเลยค่ะนะคะรู้สึกจะอกหักด้วยนะคะ <laughs> น้องคิวนะคะ โอ้คนนี้นี่ทำหลายหน้าที่มากนะทั้ง produce แล้วก็ arrange เพลงด้วยใช่ไหมคะนอกจากเล่นคีย์บอร์ดแล้วนะคะถัดมาฝั่งนี้บ้างดีกว่านะคะมือซึงของเราชื่ออะไรคะ น้องอ้นนะคะน้องอ้นยิ้มหน่อยค่ะปรบมือให้น้องอ้นหน่อยค่ะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะแล้วก็มือโซโล่สุดหล่อของเรานะคะ น้องยุ้งข้าวนะโหชื่อน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็มือกีตาร์ของเราค่ะ ไอซ์นะคะเน้นเสียงให้ด้วยไอซ์นะคะโอ้ ไอซ์นี่รู้สึกว่าจะอารมณ์ดีทุกเพลงเลยนะคะ <laughs> แล้วก็มือเบสของเรานะคะคือ มิกกี้นะคะโอ้โห ขอเสียงปรบมือมิกกี้นะคะสองคนนี้อยู่ใกล้กันนี่ก็จะยิ้มหวานนะคะ แล้วก็เหลือใครยังไม่ได้แนะนำนะคะเนี่ยโอ้โหขาดไม่ได้เลยนะคะมือระนาดเอกสุดหล่อของเรานะคะน้องข้าวกล้องค่ะ รู้สึกว่าแม่ค้าฝั่งนู้นรอฟังชื่ออยู่นะรอลุ้นอยู่นะคะ เป็นแฟนกับนักร้องนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ แล้วก็เหลือใครยังไม่แนะนำค่ะครบแล้วนะคะแล้วก็นักร้องสุดสวยที่สุดบนเวทีวันนี้นะคะแนตตี้ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ที่จริงอายุห่างกันประมาณ 2-3 ปีเองนะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ ในดุริยศิลป์ของเราค่ะ